หน้ากระดานที่ขึ้นแจ้งเตือนแบบนี้หมายความว่าอะไรตอนนี้นะคะ น้องอูเห็นหลายคนโพสต์ลงไปหน้าโปรไฟล์ของเจ้าของว่า เอ๊ะ ทำอย่างนี้มันแปลว่าอะไรน้องอูนะคะ คำว่าแนะนำไม่ได้ เฮาต้องมาแยกย่อยทีละอันก่อนนะคะ โปรไฟล์ของเราที่มันขึ้นแบบนี้เพราะอะไร แนะนำไม่ได้ แปลว่า Facebook เขาจะไม่แนะนำคลิปวิดีโอแบบนี้ หรือเพจคุณให้ออกสู่สาธารณะ หมายความว่าคนข้างนอกอะ ที่ไม่ใช่ผู้ติดตามโดยตรง หรือไม่ใช่เพื่อนเราที่อยู่ข้างในโดยตรงเนี่ย เขาจะไม่นำส่งคลิปคุณ หรือไม่นำเสนอเพจคุณต่อชุมชน เพราะอะไร บัดนี้มาเบิ่งการละเมิดเนาะ หลายคนนี่เวลาขึ้น ขึ้นมาเป็นแผงอย่างนี้เลยนะคะ หลายคนนี่ขึ้นลิสต์เป็นแผงขึ้นมาจั่งซี้เลย เพราะอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง หัวข้อของโปรไฟล์มุ่งเน้นไปที่เรื่องพลเมือง วัคซีน หรือหัวข้อที่ละเอียดอ่อน หลายคนสงสัย หัวข้อคืออะไร ไปละเมิดอีหยังตอนใดนะคะ หัวข้ออีหยังมุ่งเน้นไปเรื่องวัคซีนอีหยัง <laughs> บ่เคยเว้าเรื่องวัคซีนเลย มันคล้ายๆ ว่าเขาตั้งหัวข้อเอาไว้โดยรวมนะคะ ทีนี้วิธีแก้ในข้อนี้ก็คือเฮ็ดจั่งใดค่ะ เราต้องไปดูที่หน้าโปรไฟล์ของเราว่าเราแชร์เพจ แชร์โพสต์อะไรที่ละเมิดหรือเปล่า เช่น เขามีคลิปแชร์การเมือง เขาแชร์เรื่องมูลนิธิ เขาแชร์เพจต่างๆ เพจฆ่าข่มขืนโน่นนี่นั่น หรือเพจอะไรต่างๆ ที่ Facebook เขารายงานแล้วว่า เพจเนี้ยเป็นเพจอันตรายต่อชุมชน หรือเป็นเพจที่ละเมิดต่อชุมชน บัดนี้เฮาต้องไปนั่งไล่เด้บัดนี้ว่า คือให้กดเข้าไป กดเข้าไปที่หัวข้อแรกนะคะ ถ้ากดได้นะ เพราะอูยังไม่เคยละเมิดอันนี้ เลยไม่รู้ว่ามันกดได้ไหมนะคะ แต่หลายๆ คนวิธีที่จะกดได้คือต้องเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่กล่องสนับสนุน มันจะบอกว่าเราละเมิดอันไหน แล้วเรากดคลิกเข้าไป พอเราคลิกเข้าไปมาค่ะ มันจะมีบอกว่าเราละเมิดเรื่องอะไรอยู่ หรือละเมิดในหัวข้อที่ละเอียดอ่อนอื่นๆ เช่น ละเอียดอ่อนคือหยัง เฮาเว้าอีหยังที่เป็นคำหยาบ มีการวิพากษ์วิจารณ์ที่บ่เหมาะสมบ่ ต่อไปหัวข้อที่ 2 โปรไฟล์มีประวัติการละเมิด นี่ มันก็เป็นหางเลข มันพ่วงมาใส่กันอยู่แล้ว เรามีการละเมิดอะไรหรือเปล่า โปรไฟล์ โปรไฟล์หมายถึงเฟซเฮานี่ล่ะค่ะ มีการละเมิดอย่างอื่นบ่ เช่น มีลายน้ำ มีคลิปเสียง มีติ๊กต็อก มีเอาอีหยังล่ะ อย่างอื่นที่มาลง มีรูปเด็กไหม เด็กเปลือย หรือรูปอะไรที่วาบหวิว การพูดจาหยาบคาย มีการบรรยายใต้คลิปที่เกินจริงไหม จั่งซี้ ต้องเบิ่งเด้อค่ะ ต้องไปไล่เบิ่งเด้บัดนี้ ต่อไปเนื้อหาคลิกเบต เป็นสแปม หรือเรื่องที่ผู้อื่นไม่ต้องการตอบโต้ด้วย นี่ ก็คือล่อให้คนเข้ามาคลิก เจ้าของไปแชร์เพจแล้วล่อให้คนเข้ามาคลิกนั่นแหละค่ะ มันสิรวมอยู่ในเนื้อหาอันเดียวกับอันแรกที่เป็นหัวข้อโปรไฟล์มุ่งเน้นไปเรื่องพลเมือง เกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองบ่ การเว้าถึงพรรคนั้นพรรคนี้บ่ จั่งซี้ค่ะ อันสุดท้ายที่โดนรายงานคือโปรไฟล์ถูกพิจารณาว่าเป็นบัญชีปลอม อันนี้ก็งงๆ เนาะ หลายคนก็แบบ อิหยังเป็นบัญชีปลอม หรือการปลอมเป็นบุคคลอื่น อันนี้อาจจะเกิดจาก อาจจะนะคะ เกิดจากเรามีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เปลี่ยนชื่อเฟซบุ๊กไหมในหลายๆ ครั้ง เฮามีการเปลี่ยนบ่ เปลี่ยนแบบบ่ถูกต้องบ่ หรือมีการเปลี่ยนโดยเปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยนจุด เปลี่ยนพิกัดในการเปลี่ยน โปรไฟล์ถูกพิจารณาว่าเป็นบัญชีปลอม พู้นนะคะ หรืออาจสิมีคนแบบรายงานว่าเฟซเฮาเป็นเฟซแบบเฟซปลอม อาจสิมีคนปลอมเฟซเฮาอยู่นำก็ได้ มีคนแฮ็กเฟซเรา สมมุติว่าเราชื่อบุษบา บุษบา แล้วบัดนี้ก็มีอีกเฟซหนึ่ง เขาก็ตั้งชื่อว่าบุษบาคือกัน ไอ้บุษบาตัวปลอมน่ะมันรายงานว่าเราอะคือตัวปลอม ทั้งๆ ที่มันเป็นตัวปลอม แต่เราเป็นตัวจริง อันนี้มันเฟซบุ๊กเขาก็ต้องเก็บประวัติไว้ว่ามันคืออะไรจั่งซี้แหมค่ะ เพราะฉะนั้นวิธีเช็ค ให้เข้าไปเช็คที่กล่องสนับสนุน เสร็จแล้วก็คลิกเข้าไปดูว่าเราละเมิดวันที่เท่าไหร่ บัดนี้วันที่เท่าไหร่ไปดูตรงไหน เดี๋ยวน้องอูพาไปเบิ่งค่ะ